สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาส่งปู่กับย่าครับ บ้านดงสวรรค์ครับผม
เอ๊ะ
มากับน้องจูเนียร์นะครับ หันหน้าไป
เดี๋ยวสิเอาเงิน
เออเดี๋ยวจะเอาเงิน มีเงินจักบาท มีเงินจักบาท เอามีเงินจักบาทหันหน้าไป
สิบห้า
สิบห้าหยัง
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
แบ่งเท่า
เออ แบ่งเท่า เออ
มันเป็นสาวแล้ว
แบ่งเท่ามีสิบห้าบาท
แบ่งเท่าสิบห้าบาท
เออ เฮ้ยเอาขี้ออกดีๆ คิดออกดีๆ
ทีนึงมันเป็นสาวแล้ว
เกี่ยวทำไม
เออ เออขี้ออกดีๆ
พี่เอาให้อันเจดา เบิ่ง
เจดา
นี่ของปู่ นี่ของ
<laughs>
นี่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 นะมาวันที่นี่
ปู่วางสิเด้อ
บอกให้เจดามาขอ
มาพี่น้องมา
บ่ให้
น้ำปูกับยาจ้ะ
มาเอาบุญน้ำกันพี่น้อง
บ่ให้เจดาเจดามาเอามาให้ปู่วางสิเด้อ
มา <laughs> มาเฮามาเลย
เจดา เจดามีแต่มาขอ
เจดา
อืม
เอานั่งลงคุณ
มีแต่มาขอ
นั่งลงเบิ่งเบิ่งนั่งลงปล่อยฟ้าเว้าเ
ขอ
เชี่ยมเลย
บิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออ
สาธุเด้อ
เด้อ
ขอให้พ่อกับแม่ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ
สุขภาพแข็งแรง
เออยายเจ็บยายจนยาไข้ยาเป็นยาหนาวเด้อ เออ ขายของก็ให้ขายได้ดีๆสาธุ
ฮะ
เอาเอาให้เอาให้ปูติล่ะ
แต่แค่เพชรอยู่
ครับ ให้พ่อส่งปูก่อน
ทำไมเป็นแค่
แล้วเลิกอะเอาหยัง
เอาไปว่าไปด้วย
เอากินตาเจ้าของ
เอาเว้าพร้อมติล่ะ
ครับ
ตาให้เรียนจริงๆให้แข็งแรงให้เป็นผู้
อืม
ให้คนดี
<laughs> มาเขาไทยให้
มีคนรัก
แม่แม่แม่สู
เอ้ยยาว่า
เอาให้แม่สวงล่ะให้ยาขายของ พ่อสุขภาพแรงใจแข็งแรงไข้ไข่เจ็บอันตรายไป อย่าอย่ามีอยู่กับลูกกับหลานเป็นลมโพลมไส้ให้ลูก
คุณ
แม่ขายของอยู่ อืมพี่น้อง ร้านค้าแม่ก้านทองเพิ่น มาส่งน้ำ มาเอาบุญน้ำกันครับ
เป็นไป
ขอ
เนื้อขีด
ขี่ไปแล้วครับแต่
พรผู้เฒ่าผู้แก่ครับผม
ถ้าบ่มีซาเล้งก็สิ
อืม
ถ้าบ่มีซาเล้งก็ขี่ไป
แม่เราขายของ
ถ้ามีซาเล้งขี่
ขี่ขี่ซาเล้งมันยังมันยังดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์
อ้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเจ็บ ป่วยอยู่เป็นหงโพหงไส้ให้ลูกให้หลาน
จุ
อ่า
จ้า
เอาบักหลามาบัดนี้มามาสงยา
ลามา
เอาบ่แงนหนาบ่ได้มา
สิได้อยู่ดอกโอ้เงินน่ะนะสิได้อยู่ดอก เงินหลายว่ะ
เรียนให้เรียน เก่งๆ
เอาให้ยาแล้วจะมาขอเด้
เตะบอลให้ได้ที่หนึ่งอยู่ตลอดเด้อ
ครับ
รับ
อ่ะพ่อ
เป็นอันพ่อสงแล้วแหม
โอเค
ตั้งดีๆเอาจูเนียร์มันจะทายไหม
เอา ปลูกเรื่อง เอา
แม่ขายของเนี่ย
เพราะว่า เฮ็ดสิ่งใดก็ให้ สมความมุ่งมั่น
เนี่ยขายให้
เป็น เอง การงานก็เจริญ
เอาไหม
บ่ถ่ายหรือเปล่า
สุขภาพแข็งแรง เจ็บหยังก็ให้ร่มใจกัน ขายดีๆก็ให้